มีป้าย ขายบุหรี่ดีกว่าขายชาบู
ก็ได้รับการประสานมานะคะจากทางสมาพันธ์แรงงานและวิสาหกิจสัมพันธ์สลสก็คือคุณคมสันที่นั่งอยู่ข้างๆนะคะได้เป็นเลขาธิการสมาพันธ์นะคะ ก็ เชิญลุงกำนันนะคะมาพบพนักงานของรัฐวิสาหกิจนะคะในช่วงนี้เป็นช่วงที่ลุงกำนันเนี่ยได้เดินพบกับพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะเพื่อทำความเข้าใจไม่ได้มาปลุกระดมนะคะ
เราพยายามจะจัดให้ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ แต่ก็ไม่แน่ใจว่า จะดีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเราเป็นรัฐวิสาหกิจเล็กๆนะครับ แล้วก็ถูกคนค่อนเมืองด่าว่าเราเป็นคนร้ายนะครับ ก็ถ้าจะปฏิรูปจะฝากกำนันปฏิรูปให้ด้วยเราให้มองเราในแง่ดีเหมือนกันนะ
พี่น้องพนักงาน โรงงานยาสูบ ที่เคารพรักทุกท่านครับ ก็ต้องกราบเรียนกันตรงไปตรงมา ที่มาคราวนี้ก็คือว่ามาชวนไปไล่รัฐบาล เพราะว่า รัฐบาลนี้คือรัฐบาลในระบอบทักษิณ ในระบอบทักษิณ ถือเอาการเมือง เป็นธุรกิจ ลงทุน ทางการเมืองแล้วหาประโยชน์ โดยการกอบโกย โกงชาติโกงแผ่นดิน ได้ทำลาย หลักการของระบอบประชาธิปไตย จนเสียหาย ยับเยิน เข้าไปประชุม กับท่านผู้บริหาร แล้วก็พี่น้องกรรมการสหภาพเรียบร้อย พอเริ่มเปิดฉากผมก็บอกว่า ก็ต้องเรียนกันตรงๆครับมาคราวนี้เพื่อมาชวนท่านทั้งหลายไปไล่รัฐบาลเฮเลยเท่านั้น ถูกใจอยู่แล้ว พอผมบรรยายว่าเหตุผลที่จะต้องไล่รัฐบาล เพราะรัฐบาลนี้ เป็นรัฐบาลในระบอบทักษิณ ที่ทำลายชาติทำลายแผ่นดินโกงบ้านกินเมือง ทำร้ายประชาชน เอาไว้ไม่ได้เป็นเสนียดแผ่นดินต้องไล่ออกไป